มาดูเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารกันในไทยกันหน่อยนะฮะ ผมว่าในที่สุดเรื่องมุมมองเศรษฐกิจของไทยก็ยังคงมีพวกบรรดาธนาคารต่างๆชั้นนำทั้งในและต่างประเทศนะครับรวมถึงสำนักวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยยังคงประเมินทิศทางของเศรษฐกิจไทยไปในทิศทางขาลงกันทั้งสิ้นแล้วก็มีตัวเลขที่หนักแล้วก็รุนแรงกันต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดก็คือธนาคาร Standard Chartered นะครับธนาคาร Standard Chartered นี่ก็เป็นธนาคารเก่าแก่จากของทางด้านอังกฤษมานานนะครับแล้วก็มีสาขาในไทยอยู่นะฮะแล้วก็มีการทำธุรกรรมในไทยอยู่เหมือนกันเขาก็บอกว่าไตรมาสที่2ของเศรษฐกิจไทยนี่นะครับธนาคาร Standard Chartered บอกว่า GDP ประเทศไทยไตรมาส 2 จะติดลบ 13% ก็ถือว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่หนักหน่วงสุดๆแล้วล่ะนะฮะก่อนที่เศรษฐกิจไทยนั้นจะค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวเนี่ยนะครับในช่วงที่เหลือของปีก็คือ 6 เดือนสุดท้ายนะครับซึ่งที่สุดก็ Standard Chartered ก็มองตัวเลข GDP ไทยทั้งปีคล้ายๆกับค่ายอื่นครับประมาณลบ 5% นะฮะแล้วก็จะไปฟื้นตัวนู่นปี 21 ขึ้นซึ่งจะขึ้นมาแค่ 1.8% ไม่ถึง 2% นะครับทีนี้เขามองความเป็นไปได้ 3 กรณีนะอย่างธนาคารเขาก็เปิดมุมมองไว้ 3 อย่างไงคือเลวร้ายสุด เสมอตัวหรือว่าดีที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาบอกกรณีที่ดีที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยนะครับจะลบแค่ 3 อันนี้ดีที่สุดนะฮะส่วนกรณีที่เสมอตัวคือยังไงก็ทรงๆเนี่ยก็จะลบ 5% แต่กรณีที่แย่ที่สุดโอ้ อาจเห็น GDP ไทยเนี่ยทั้งติดลบทั้งถดถอยเนี่ยนะฮะลบ 10% ถ้ามีการระบาดรอบ 2 เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นการส่งซิกจากธนาคาร Standard Chartered เขาแสดงว่าเขาก็ยังประเมินอยู่นะครับว่าที่สุดขึ้นอยู่กับภาวะ 1 การระบาดรอบ 2 ของโควิด -19 ในประเทศไทย ส่วนเรื่องของการเจอวัคซีนนั้นทุกประเทศรอคอยว่ากันอีกประมาณปีครึ่งถึง2ปีเพราะฉะนั้นมันก็จะอาศัยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศที่ขับเคลื่อนทีละเล็กทีละน้อยเป็นต้นไปนะครับพอพูดถึงเรื่องของเนี่ยฮะเศรษฐกิจที่ติดลบกันอะไรมากๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าณนาทีนี้เนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับก็ต้องปิดตัวเองชั่วคราวหรือไม่ก็ต้องปิดถาวรกันไปเลยอันนี้สำหรับข่าวชาวเชียงใหม่โดยเฉพาะเลยนะคือร้านนี้ผมก็เคยขึ้นไปแต่พอเจอข่าวนี้เมื่อวานนี้นะครับก็รู้สึกโอ้โหตกใจเหมือนกันว่าในที่สุดเนี่ยร้านเขาก็ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะครับใครอยู่เชียงใหม่ในนี้ยกมือขึ้น <laughs> ใครอยู่เชียงใหม่ในที่นี้ยกมือขึ้นส่งคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะผมก็เลยจะบอกว่าร้านคุ้มขันโตกรู้จักไหมครับชาวเชียงใหม่ผมว่าชาวเชียงใหม่รู้จักนักท่องเที่ยวก็รู้จักเพราะร้านนี้ดังมากนะครับใครขึ้นไปเชียงใหม่เนี่ยอย่างน้อยถ้าอยู่สักประมาณวันสองวันเนี่ยหนึ่งในเมนูร้านอาหารที่จะไปเนี่ยก็คือเนี่ยนะฮะร้านคุ้มขันโตกที่เชียงใหม่ปรากฏว่าคุ้มขันโตกเนี่ยตั้งอยู่หลังห้างบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับออกหนังสือเลิกจ้างพนักงานที่อยู่ในร้านคุ้มขันโตกทั้งหมดรวมแล้วกว่า100ชีวิตแล้วไม่พอนะปิดกิจการนะครับซึ่งทันทีที่ตอนแรกแถลงการออกมาเงี้ยคนก็คิดว่าโอ้โหปิดถาวรแน่เลยเอาคนออกด้วยเนี่ยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการกระซิบมาจากแหล่งข่าวนะครับบอกว่าคุ้มขันโตกที่เขาประกาศคือปิดชั่วคราวเขาอาจจะกลับมาเปิดในช่วงปลายปีนี้ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับคุณณเรศอยู่เชียงใหม่ครับเจ้าเชียงใหม่เจ้ารู้จักร้านนี้ไหมคุ้มขันโตกเนี่ยที่ผมกำลังอ่านอยู่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าโควิด -19 ตอนนี้ทำให้บริษัทที่เขาบริหารร้านอาหารคุ้มขันโตกเนี่ยนะฮะทำต่อไม่ได้จริงๆครับ 1 นักท่องเที่ยวหายหมดทั้งไทยและเทศ ไทยเนี่ยครับก็ชอบอาหารพื้นเมืองอยู่แล้วเทศเองก็ชอบประสบการณ์ใหม่ๆในการมาชิมอาหารพื้นเมืองจีนเองก็เป็นนักท่องเที่ยวขาใหญ่ของชาวเชียงใหม่ด้วยก็ปรากฏว่าไม่มานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ทำกิจการต่อไปไม่ได้เลยออกจดหมายแจ้งพนักงานนะครับโดยมีผลตั้งแต่30มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคุ้มขันโตกเนี่ยนะคือผู้บริหารเขาออกมาบอกภายหลังไงนะฮะเขาบอกว่าปิดกิจการชั่วคราวครับหนังสือที่ออกไปเนี่ยเป็นเอกสารภายในบริษัทเพื่อจะแจ้งกับพนักงานที่ก็ทำงานกับคุ้มขันโตกนะฮะเป็นการบอกพนักงานล่วงหน้าเพื่อให้ถูกต้องตามระบบแล้วก็ทุกคุ้มขันโตกก็มีแผนจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งในช่วงของปลายปีนี้นะครับโอ้คุ้มขันโตกเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 43โอ้ 53 63 20 ปี 20 ปีพอดีเลยนะฮะที่วันนี้ต้องปิดตัวลงถ้าตามที่เขาชี้แจงมาแสดงว่าปิดชั่วคราวหวังว่าปลายปีจะกลับมาเปิดเนี่ยนะฮะโดยคนที่ก่อตั้งคือคุณวัชระตันตรานนท์ก็เป็นชาวเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นนามสกุลดังของชาวเชียงใหม่ด้วยนะฮะในคนนี้เนี่ยก็เลยว่าอยากเปิดร้านนี้มา 20 ปีแล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์โควิดทำให้วันนี้จำเป็นจริงๆครับไปต่อไม่ได้ก็เลยทำให้จะต้องมีการปิดกิจการตรงนี้ลงนะฮะแล้วก็มีการเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดร่วม100 กว่าคนด้วยนะครับนั่นเป็นสถานการณ์เมืองท่องเที่ยวที่อยู่ทางภาคเหนือซึ่งก็คือเชียงใหม่นะฮะ